ช่างโก้อีก
เอาช่างโก้นี่
แก้ตัวเหรอคะ
ช่างโก้ครับพี่น้องครับ อยากขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วครับพร้อมแล้วครับไปแล้วครับโอ้โห สง่างามมากไม่ธรรมดา เห็นไหมครับ นี่คือว่าวของช่างโก้ จะขึ้นได้นี่ต้องมีเสกคาถา
หางครับหาง
อ้าวนี่อย่านะครับมีตัวที่ไม่อยากให้ช่างโก้เหนือกว่าเขาครับ แอบมาจับหางเอาไว้ดึงหางไว้ฮ่าฮ่าฮ่า
ครับ ว่าวจุฬาแอบจับหางเขาไว้
ช่างโก้ รีบสู่คนนะครับไปปีนขึ้นไปนะครับระวังระวังระวังเขาจะหักนะครับเวทีจะหักครับขึ้นข้างหน้าไปขึ้นตรงไหนขึ้นข้างหน้าเอาคือหาบันไดขึ้นไม่มีเอาขึ้นได้ครับขึ้นได้เหมือนกัน
หลังเวทีหลังเวที โน่นโน่นโน่น
ระวังจะถูกลำโพงขโมยลงมานะครับเตรียมให้เวลานะครับครับระวังจะติดหางว่าวไปด้วยนะครับเร็วดึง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 ยังไม่ลงดึงยังไม่ได้นะครับดึงไม่ได้กำลังเห็นมือแล้วครับโผล่มือมาแล้วครับไปแล้วครับโอเ
มา โอ
มันติดสา
ค
้
ยไฟโอ้
เสียงปรบมือให้กำลังใจครับโอ้โห
เอาตัวรอดไปได้
พี่น้องปรบมือให้กำลังใจเยอะแยะเลยนะครับนี่
นี่ขนาดนมจงกระเบนนะ ยังปีนขึ้นไปปลดหางได้โอ
โอ้ยังอุตส่าห์ปีนไปได้เลยนะครับแหม้ นี่สุดยอดเลยนะครับ
ไม่ธรรมดา
ช่างโก้ช่างโก้
เอาแล้วทำไมปีนแล้วไม่เห็นลงมาล่ะ
ลงไม่ได้ติดอยู่ตรงนั้นแหละครับติดแทนหางว่าวไปเลย
ติดอยู่บนเวที โอ้สุดยอดจริงๆ
นี่เห็นไหมแล้วว่าวแล้วติดลมงามด้วยนะ
เออ
นั่นเห็นไหม
นี่ขนาดหางติดนะ
นิ่งเลยนี่เห็นไหมนิ่งนิ่งสวยงามมาก
อาจารย์ครับ หมายเลข33
33ครับต่อไป
พร้อมทำการบิน
33 ทีมงานสัญญา
สงะ
ทีมงานสิงแงะ ครับมี3ทีมทั้งหมดครับ อย่าลืมเนอะทีมงานสิงแงะเดี๋ยวเรารวมตัวถ่ายรูปร่วมกันเอาขึ้นไปแล้วนะครับทีมงานสิงแงะชุดที่เท่าไหร่นี่
33
ชุด33ครับเอาหัวจะโงยหัวจะโงยอย่าเพิ่งลงยอนิดหนึ่งก็จะลง
ต้องไปถ่ายลีลา
นั่น ครับขึ้นสง่างามเหมือนกันนะครับตอนนี้ลมเบื้องต่ำจะดีถ้าสูงไปหน่อยนี่ลมไม่พอครับเขาเลยไม่ขึ้นสูงว่าวนี่จะสังเกตถ้าลมบนสูงว่าวก็จะติดลมบนอยู่สูงมากเลยนู่นมีอีกตัวหนึ่งลมด้านนั้นสูงมากเลยเห็นไหมเห็นว่าวลิบๆอยู่ตรงนั้นเองครับ ว่าวที่ขึ้นนิ่ง
เอ้า
นิ่งเฉยๆนี่ก็คะแนนไม่ดีนะครับท่านครับนี่ผมถามกรรมการมา ว่าวขึ้นไปแล้วต้องมีสายซ้ายขวานิดหน่อยครับพองามเพื่อให้หางนี่ได้สะบัดไปมานะครับนั่นต้องมีการสายตัวนิดหน่อยครับสายซ้ายสายขวาพอให้ดูงามๆไม่ใช่เป็นนิ่งนิ่งเฉยๆก็เหมือนกับตัวอะไรที่มันไปแห้งตายอยู่บนฟ้าครับกรรมการว่าอย่างนั้นนะครับ
สว ย โอ้
หมดหรือยังครับ ว่าวยักษ์ มีอีกไม่เอ่ยกรรมการปล่อยว่าว
โอ้มีเสียงด้วยนะมีเสียง
มีไหมครับ กรรมการเข้าห้องน้ำแล้ว
ตอนนี้ยังไม่เห็นครับอาจารย์
โอ้ยังไม่เห็นอะไรยังไม่เห็นคนมาแจ้งใช่ไหมครับ
อันนี้คือทีมงาน วิ่งว่าวต้องใช้ทีมงานประมาณสัก
มดวะ
10 คน เพื่อที่จะ
กรรมการต้องบอกว่าถ้าไม่มาภายใน5
ประคองว่าวยักษ์ไปได้
นาทีก็ถือว่า
เสียงธนูดัง
ตัด
หมดเวลา
เสียงแอกดัง
คะแนนอีก
ตัดคือ
อี้แอกอี้แอกแล้ว
ยกเลิกหมดแค่นี้
ไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้ว
เมื่อวานนี้ตัดคะแนนบ่อยๆ
โอ้โหตัดคะแนนสนุกสนานเลยครับมาวาน
100 กว่าตัว
จ้า
ว่าวแอกพัฒนา
นั่นจะเป็นนักเรียนโอ้ฉันเรียนสอบได้นี่ไม่จะถูกตัดคะแนนตลอดเลย คุณยายจะแกว่งแอกกับเขาใช่ไหมยาย
นี่สวยมาก
ยายถือแอกอยู่นี่นะอันเด็กนี่นะเองแต่เองยายตัวนี้เองโต๊ะเห็นไหม
มีเล่นเอวแล้วเนี่ยพี่น้อง
ยายจะไม่รู้ว่า
แกไม่รู้เรื่อง
คนพูดอยู่ตรงไหน
มีเล่นเอวด้วยครับ
คนพูด
ได้ยินแต่เสียง
แกจะเดินไปตรงลำโพง
นิ่งมาก นี่
อ้าวมารายงานตัวแกว่งแอกได้แล้วค่ะ
คน จับคนประคองประมาณนี้
ต่อไปนี้แกว่งแอกครับท่านจะสมัครได้หมายเลข1 2 3 ไม่รู้แต่เราจะจับ
บอสบอสบอส เร็วมานี่
หาหมายเลขคือเรียกว่าจับฉลาก เราจะจับฉลากครับ ท่านจะได้หมายเลข1 2 3ท่านไม่ต้องตกใจเราจะจับฉลาก
อัดวิดีโออยู่คลิปสุดท้ายแล้ว
ทดสอบทดสอบ ไมค์ส่งทางไหนเนาะไมค์
ผมนำเรียนท่านกรรมการนะครับกรรมการที่จะทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องการแกว่งแอกและก็จัดสถานที่แท่นหรือ
สวยงาม
ที่ผมเรียกว่าเชิงตะกอนผมเรียกว่าสนุกนะครับ